ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมเป็นเตือนภัยอุทาหรณ์สาวๆที่รักสวยรักงามที่อยากจะทำศัลยกรรมค่ะบางคนเนี่ยเขาก็จะดูตามรีวิวใช่ไหมเวลาจะไปทำศัลยกรรมก็ดูตามรีวิวเวลาคนเข้ามาทำแต่เหตุการณ์นี้เนี่ยเขาดันไปเจอคลินิกที่ไม่ได้มาตรฐาน
อืมๆครับ ครับ
อาจจะมาตามรีวิวนั่นแหละแต่เราก็ไม่รู้ว่ารีวิวเขามีความจริงมีความเท็จแค่ไหนเพราะเดี๋ยวนี้การรีวิวเนี่ยก็มีการจ้างรีวิวกันได้
อืม อือฮึ ครับ ครับ
เหตุการณ์นี้นะคะเขาไปทำศัลยกรรมค่ะแล้วก็เกิดการอักเสบติดเชื้อทนไม่ไหวก็เลยเข้าไปที่มูลนิธิเป็นหนึ่งเพื่อขอความช่วยเหลือค่ะ ทางด้านของนางสาวชลิดาพลามาศหรือว่าต้นอ้อเป็นคนที่พาผู้เสียหายนะคะจากกรณีศัลยกรรมหน้าอกค่ะเข้าไปร้องเรียนกับกระทรวงสาธารณสุขเขาพานางสาวเอนามสมมุตินะคะผู้เสียหายเนี่ยเข้าไปก็คือเข้าไปหาเขาแล้วก็เล่าให้ฟังว่าไปทำศัลยกรรมหน้าอกมาที่คลินิกแห่งหนึ่งตอนที่ไปถึงเนี่ยไม่ได้คุยกับหมอเลยเขาเล่าแบบนี้นะคะแต่ว่าเจ้าหน้าที่คลินิกเนี่ยพาเขาไปวางยาสลบทันทีเพื่อเตรียมการผ่าตัดหลังจากผ่าตัดเสร็จสิ้นแล้วเขาก็มีการเช่าโรงแรมเพื่อเป็นการพักฟื้นรักษาตัวหกวันหลังจากนั้นก็ขับรถกลับบ้านที่พัทยาเพื่อไปรักษาตัวต่ออีกหนึ่งสัปดาห์จนถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาเขาก็แกะผ้าก๊อซออกเพื่อล้างแผลที่บริเวณหน้าอกนะคะแต่ว่าดันมีเลือดไหลออกมาที่บริเวณหน้าอกข้างซ้ายก็เลยแจ้งกลับไปที่คลินิกเจ้าหน้าที่คลินิกก็บอกว่าปล่อยให้เลือดไหลออกไปแบบนั้นแหละแล้วก็เปลี่ยนผ้าก๊อซบ่อยๆและหลังจากนั้นให้รอวันนัดอีกสามวันจากนั้นตัวเองก็เริ่มเอะใจและชักไม่แน่ใจและแผลมันแปลกๆก็เลยไปโพสต์ลงกลุ่มศัลยกรรมที่อาจจะเป็นกลุ่มปิดนะคะเพื่อไปสอบถามวิธีการแก้ปัญหาแล้วก็ดันมีเคสที่เจอคล้ายๆกันแบบนี้อยู่
อืม
สองสาม คนในกลุ่มด้วยแต่ละคนเนี่ยก็ทำกันคนละที่คนละคลินิกและต่อมาเมื่อ สิบห้า พฤษภาคมนะคะหลังจากที่คลินิกเห็นโพสต์ที่ตัวเองโพสต์ลงในกลุ่มดังกล่าวเนี่ยเขาก็รีบโทรหาเลยพี่อ่านแล้วก็บอกว่าขอให้ลบโพสต์นี้ออกได้ไหม
ครับ อืม อืม
พร้อมที่จะอยากจะให้เข้ามาคุยกับหมอโดยตรงแต่ว่าลบโพสต์ก่อน
อะฮะ
อ่ะพอไปถึงคลินิกนะคะเจ้าหน้าที่ก็พาไปพบที่ห้องผ่าตัดเขาก็นอนรออยู่บนเตียงมีการฉีดยาชาให้ด้วยพร้อมกับดึงซิลิโคนออกค่ะ
อืม
อ่าดึงซิลิโคนออกคือฉีดยาชาเนี่ยเพื่อที่จะดึงซิลิโคนออกแล้วก็ล้างทำความสะอาดโพรงหน้าอก
อา โอ้โฮ
แล้วหมอเนี่ยก็ใส่ซิลิโคนกลับเข้าไปให้ใหม่
อือฮึ
พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เรียกเจ้าหน้าที่เนี่ยมาเย็บแผลให้โอ้โห
อา ก็คิดว่าสบายใจแล้ว
อ่ะจบแล้วเพราะว่าหมอมาทำให้แล้วแต่ว่าหลังจากนั้นอีกสามวันค่ะแผลเกิดติดเชื้อแล้วก็อักเสบรอบที่สอง
อืม ครับ อ้าว
ก็เลยเริ่มมีปัญหากับทางหน้าอกด้านขวาไปด้วย
ลามเหรอครับ?
ใช่ค่ะพี่อ่านแล้วเขาก็เลยมาแจ้งแต่เราย้อนกลับไปนะพี่อ่านเขาบอกว่าเขาเล่าให้ฟังว่าคนที่มาเย็บแผลเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่
อ้าว ไม่ใช่คุณหมอ
จริงๆต้องเป็นพยาบาลหรือคุณหมอ
อ๋อ
ต้องเป็นคุณหมอเท่านั้นด้วยซ้ำในการเย็บแผลผ่าตัดขนาดใหญ่ขนาดนี้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปฟังเสียงผู้เสียหายเล่าเรื่องนี้ค่ะ
อืม เข้าไปทีแรกคือรู้สึกว่าคลินิกไม่ไม่ไม่ค่อยสะอาดและไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่อะค่ะ แล้วก็คือมีเด็กเข้าไปวิ่งในห้องผ่าตัด ซึ่งผ่าตัด ผ่าตัดอะมีเด็กอยู่ด้วยตลอดเวลานั่งเล่นโทรศัพท์ไม่รู้ว่าเป็นลูกหลานของใคร ของคุณป้าหรือเปล่าเพราะว่าตื่นมาหนูหนูได้ถามคุณป้าว่าน้องอายุเท่าไหร่แล้วเปิดเทอมวันไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีคลิปคลิปเสียงชัดเจน
อืม
ใช่ค่ะมีเด็กในห้องผ่าตัด
อืม อืมอาการที่ว่าแต่ละครั้งไม่เหมือนกันมันเป็นยังไงบ้างคะครั้งแรกครั้งที่สองเป็นยังไง
ครั้งแรกหลังจากหนูถอดสายเดรนหกครบหกวันหนูถอดสายเดรนแล้วกลับบ้านใช่ไหมคะแล้วทีนี้กลับไปอยู่ได้ประมาณ น่าจะอาทิตย์หนึ่งอะค่ะแล้ว หนูแกะแผลล้างแผลปกติแล้ววันนั้นมันมีเลือดซึมออกมาค่ะหนูได้ทักถามกับทางคลินิกว่าหนูควรต้องทำยังไงคะซึ่งคลินิกบอกว่าให้รอรอวันที่นัดก็คือวันที่สิบเจ็ด
อืม
ซึ่งต้องรออีกประมาณสามวันหนูหนูบอกหนูหนูรอไม่ได้ค่ะพี่หนูกลัวมันจะติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ย
อืม
คลินิกก็เลยบอกว่าให้เปลี่ยนผ้าก๊อซบ่อยๆซึ่งหนูว่าอ๋อรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่แล้วอะค่ะเขาเขาดูแบบ เขาดูยังยังยังไม่ตกใจอะไรกับสิ่งที่เราสิ่งที่เราเป็นนะคะพี่
อืมณวันนี้เราอยากได้รับความช่วยเหลือยังไงบ้างคะ
ก็คืออยากอยากให้ช่วยแบบ แก้ไขแบบ หนูอยากเอาออกอะค่ะพี่หนูกลัวหนูติดเชื้อ
จากที่ฟังผู้เสียหายเล่าเนี่ยบรรยากาศภายในห้องผ่าตัดเนี่ยก็ไม่ใช่แล้วนะคะพี่อ่านมีเด็กไปวิ่งเล่นเนี่ยไม่ใช่แล้ว
อืม
แบบนี้เขาก็รู้สึกว่าเขาเอ๊ะมันก็แปลกๆนะคะ
มันต้องเป็นปลอดเชื้อใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะมันต้องมีเจ้าหน้าที่เท่านั้นค่ะทางด้านของนายกรองกองตีธนกฤษจิตอารีรัตน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขนะคะท่านก็ออกมาเปิดเผยว่ากรณีนี้เนี่ยมีบุคคลที่ไม่ใช่แพทย์ในการรักษาหลังการผ่าตัดด้วยก็เลยทำให้เกิดภาวะติดเชื้อแล้วก็มีการแก้ไขหน้าอกอย่างไม่เหมาะสมทางกระทรวงสาธารณสุขเดี๋ยวจะต้องทำการตรวจสอบเรื่องนี้อย่างละเอียดค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีการประสานไปที่ผู้อำนวยการกองกฎหมายกรมสนับสนุนบริการสุขภาพซึ่งก็รับเรื่องดังกล่าวไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
นี้ต้องฝากเตือนไปยัง พี่น้องประชาชนนะครับในการที่จะ เข้ารับการบริการในเรื่องของการสาธารณสุขหรือทางการแพทย์นั้นเนี่ยนะครับก่อนอื่นก็ให้ตรวจสอบซะก่อนว่าสถานพยาบาลดังกล่าวนั้นเนี่ยได้รับอนุญาตถูกต้องตาม กฎหมายของกระทรวงสาธารณสุขหรือไม่
ต้องเตือนภัยไว้เลยนะคะคุณผู้ชมคือเรื่องของศัลยกรรมเนี่ยการผ่าตัดหน้าอกเนี่ยเป็นการผ่าตัดใหญ่เพราะฉะนั้นแล้วอย่าเห็นแก่ราคาถูก
ฮะ อือฮึ
ทุกอย่างต้องอยู่ในความปลอดภัยเท่านั้น
คือฟังจากจากเพจเป็นหนึ่งที่อธิบายมาแล้วน้องโยเล่าไปเนี่ยนะฮะมันน่าเอะใจตั้งแต่ตอนที่ไปถึงคลินิกที่จะเริ่มต้นทำศัลยกรรมหน้าอกแล้ว
ใช่ค่ะ อืม
พอไปถึงเจ้าหน้าที่วางยาสลบเลย
ไม่ได้คุยกับหมอ
ไม่มีโอกาสได้คุยกับหมอเลยแล้วก็พาเข้าห้องผ่าตัดเลยอันเนี้ยประหลาดแล้ว
ใช่ค่ะ อืม อืมใช่ก็แปลกๆแล้วนะคะ
โอ้ ไม่ไหวคุณผู้ชมฮะเช็คดีๆตรวจสอบดีๆนะฮะเรื่องนี้เรื่องใหญ่
ค่ะ